สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำไข่พะโล้กัน ไข่พะโล้เป็นอาหารที่สามารถกินได้ ทุกวัย แถมมีประโยชน์อีกด้วย ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ มีเนื้อหมูนะคะ ผงพะโล้ กระเทียมบุบ น้ำตาล ตอนแรกนะคะเราจะมาหมักหมูกันก่อน นี่นะคะคือผงพะโล้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม รสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ก็ผสมให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนที่สองนะคะ เราก็มาตั้งหม้อกันเลย เติมน้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็เปิดแก๊สเลย พอน้ำมันเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมบุบลงไปเลย ผัดพอหอมนะคะ แล้วก็เราก็เติมหมูลงไปเลย หมูที่เราหมักลงไปเลย เราผัดหมูจนพอสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลย พอเราเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ เราก็ ต้มไว้อีกประมาณ สิบห้า นาที พอต้มไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสชาติกันว่ารสชาติเป็นยังไง เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เติมซีอิ๊วดำลงไป เสร็จแล้วเราก็เติม ไข่ลงไปเลย แล้วก็ต้มไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง พอเราต้มไข่ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ ปิดแก๊ส แล้วก็ตักใส่ชาม เห็นไหมคะว่าไข่พะโล้ทำไม่ยากเลย เพื่อนเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ยังไงวันนี้ ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย